ปัญหาของการใช้ปุ๋ยเคมีนานๆ ก็คือดินเป็นกรดทำให้พืชดูดซึมธาตุอาหารได้ลดลง แบคทีเรียในดินที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ก็เจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควร สวนของเราก็เลยใช้วิธีใส่ปุ๋ยอินทรีย์สลับกับปุ๋ยเคมีไปเลยค่ะ โดยเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นมูลไก่ไข่อัดเม็ดเนี่ยนะคะ ที่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยแล้ว อบฆ่าเชื้อรา ผสมธาตุอาหารหลักที่สำคัญ NPK ลงไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือเติมโดโลไมต์เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในพืช และก็ปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างให้เรียบร้อย ให้เหมาะสมกับพืชนะคะ และปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันจะไปเพิ่มช่องว่างในดิน เพิ่มแบคทีเรียและก็เพิ่มไส้เดือนนะคะทำให้ช่องว่างในดินเพิ่มมากขึ้น รากของพืชเดินเร็วและดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ยเคมีที่เติมทับลงไปได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และปุ๋ยตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ เราส่งกันในอัตรา 10 กระสอบขึ้นไปนะคะ 10 กระสอบนี่เราส่งให้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็สามารถมารับได้ที่ร้านธราพรยางยนต์นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชใกล้กับโรงพยาบาลทุ่งสงใหม่นะคะ